ดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ มื้อนี้นะคะจินนี่กับสีผ้ามากินตำบักฮุงนะคะตำตีนไก่ค่ะพี่น้องตำตีนไก่กุ้งสดนะคะแซ่บๆนัวๆตำเองค่ะพี่น้องมื้อนี้กินอยู่สวนเด้อค่ะเด้อแบบกินเนาะชมบรรยากาศค่ะอันนี้อยู่หน้าบ้านค่ะพี่น้องสวนหน้าบ้านนะคะ อ่า ไม่ได้อยู่ร้านนะคะวันนี้ลงมาทำคลิปอยู่ข้างล่างนะคะ มาค่ะพี่น้องมาบอกหลายใหญ่ห้างเนาะค่ะเนาะ มาค่ะ มาแสบมานัวนำกันเลยนะคะ กุ้งสดค่ะ กินได้เสมอพี่น้อง บ่มีเบื่อ ผักสะระแหน่ หมากแร่เด็ดค่ะพี่น้อง ตำเองแซ่บเอง อืม แซ่บหลาย อืม อืม หอมบักนาวพี่น้อง อืม แซ่บอีหลี